ร่วมลุ้นไปพร้อมกัน กัมพูชาเผยมีความหวัง หมู่บ้านนักกีฬาซีเกม เสร็จทันก่อนแข่ง ความเคลื่อนไหวการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กรุงพนมเปญซึ่งถือเป็นการจัดมหกรรมกีฬาที่ใหญ่ที่สุดของประเทศกัมพูชาในรอบหลายปีอย่างไรก็ตามฝ่ายจัดยังคงพยายามเตรียมความพร้อมในเรื่องของบ้านพักนักกีฬาให้กับเหล่านักกีฬานานาชาติที่จะเดินทางมาแข่งขันให้ทัน โดยแผนงานเดิมของเจ้าภาพก็คือจะสร้างบ้านพักนักกีฬาที่สามารถรองรับนักกีฬาได้จำนวน หกพัน ถึง เจ็ดพัน คนให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนมีนาคมแต่สุดท้ายแผนการก่อสร้างของพวกเขาไม่สามารถเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ทำให้ทางกัมพูชาได้สร้างเป็นหมู่บ้านเป็นทาวน์เฮาส์สามชั้นสำรองเอาไว้โดยกำหนดไว้หนึ่งหลังนักกีฬาจะพัก สิบสี่ คนซึ่งถือว่าคับแคบเกินไปเรียกได้ว่าวางเตียงกันตั้งแต่ชั้นหนึ่งเป็นที่นอนอย่างเดียวทั้งหลังไม่มีครัวหรือพื้นที่พักผ่อน อย่างไรก็ตามล่าสุดวัดจำเริญเลขาธิการคณะกรรมการจัดซีเกม สองพันยี่สิบสาม แคมซ็อก ที่เดินทางเข้าตรวจความคืบหน้าพร้อมกับเตียบันรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ออกมาเผยข่าวดีถึงความคืบหน้า จากการมาตรวจงานในครั้งนี้ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจและมั่นใจมากขึ้นเอาเป็นว่าตอนนี้เรามีความหวังมากขึ้นว่าจะเสร็จทันและทำให้เราไม่มีความกังวลมากเหมือนเมื่อสองสัปดาห์ก่อน เราเชื่อว่าหมู่บ้านนักกีฬาจะเสร็จทันภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมและในอีกสองสัปดาห์ของเดือนเมษายนจะมีการติดตั้งที่นอนทั้งหมดก่อนที่จะเสร็จสมบูรณ์พร้อมในวันที่ ยี่สิบ เมษายนและพร้อมต้อนรับนักกีฬาชุดแรกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้เลขาธิการคณะกรรมการจัดซีเกมหนนี้เปิดใจ สำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาที่จะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ซึ่งจากการประกาศเบื้องต้นในครั้งนี้จะมีการแข่งขันทั้งหมด สามสิบหก ชนิดกีฬาและชิงชัยกัน หกร้อยแปด เหรียญทองถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์กีฬาอาเซียน